เขาว่ากันว่าของ Apple เนี่ยพังยากที่สุด มาลองดูกันครับว่าของ Apple ที่ผมใช้เนี่ยมีกี่ชิ้นและพังยากจริงไหม ชิ้นแรกครับ MacBook Pro Intel เป็น Intel Generation สุดท้ายแล้วนะครับที่ MacBook ทำออกมา อายุอานามตอนนี้ก็ประมาณปีที่ 6 แล้วนะครับ มีการเปลี่ยนแบตตอนครบประกัน Apple Care Plus ไปรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ จะมีแค่อืดลงตามกาลเวลาบ้าง ชิ้นที่ 2 นะครับ AirPods Pro อันนี้ก็เป็น Generation แรกเหมือนกันนะครับ ใช้มาเข้าสู่ปีที่ 4 แล้วนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดี ไปวิ่งออกกำลังกาย ไปทำงาน ไปประชุมที่ไหน พกไปตลอดตัวเดียวหล่นเกินกว่า 10 ครั้งละ ก็ยังไม่บุบสลาย ยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่ ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ของ Apple ที่ผมใช้งานน้อยที่สุดเลยนะครับ เอาไว้แค่ดู Netflix แล้วก็เอาไว้ทำงานแค่บางเวลาเท่านั้นนะครับ ตกเฉลี่ยเนี่ยวันหนึ่งใช้ไม่เกิน 2 ชั่วโมง มันไม่พังหรอกครับ เอาตรงๆใช้ได้อีกยาวๆ อันที่ 4 iPhone 12 Pro Max ครับ อันนี้ก็รับช่วงต่อมาจากภรรยานะ กล้องต่างๆ ซอฟต์แวร์ต่างๆ บน iPhone 12 Pro Max ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ายังใช้ได้ปกตินะครับ เล่น TikTok ได้ ใช้ AI ทุกตัวได้หมด ตัดต่อ CapCut ก็ตัดต่อในนี้ บอกเลยว่าทนจริงๆ เมื่อไหร่จะพังเนี่ย ชิ้นที่ 5 ครับ Apple Watch Series 7 โอ้โห อันนี้ใช้งานหนักหน่วงมากครับ ใช้ทุกวัน วัดทั้งการนอน การออกกำลังกาย ความเครียด ทุกอย่างวัดในนี้หมดนะครับ แล้วก็ชาร์จทุกวัน ตกบ่อยด้วยนะครับ เวลาไปเล่นกีฬา ก็ยังไม่พัง ไม่บุบสลาย เป็นรอยนิดหน่อยก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ชิ้นที่ 6 ยกมาให้ดูไม่ได้ครับ เป็น Mac mini นะครับ มันเสียบใช้งานอยู่ ต้องบอกก่อนว่าผมมีการเอาไปโมมานิดนึงก็คือเพิ่ม SSD ไปเนี่ยเป็น2เทราไบต์นะครับ ตอนนี้ประกันหลุดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะว่าใช้งานอยู่กับบ้าน คิดว่าใช้งานได้อีกยาวๆ ปีถึง 2 ปีเลย สรุปเลยนะครับ ทุกโปรดักต์ Apple ที่ผมใช้มาเนี่ยราคาสูงก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบคุณภาพและระยะเวลาในการใช้งาน ต้องบอกเลยว่าเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยคุ้มมากๆนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยใช้โปรดักต์ของ Apple หรือว่าสินค้าของ Apple ตัวไหน อยากให้ลองเปิดใจนะครับ รับรองว่าอึดถึกทนและใช้ดีมากๆแน่นอนครับ ไปลองกันดู